สวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับพี่พี่ FC ช่องนะโมพระเครื่องนะครับและ FC ผู้ติดตามท่านใหม่ๆนะครับนะที่เพิ่งเข้ามารับชมกันทุกๆท่านเลยนะครับนะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้นะครับนะ FC ที่รับชมกันจากต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะครับนะ เมื่อเช้าก็มี FC นะครับจากออสเตรเลียนะครับแจ้งมาแล้วว่าได้รับของเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถูกใจ มากๆเลยนะครับนะ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะระยะเวลาการส่งเนี่ยออสเตรเลียธรรมดานะครับนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ300 บาทมั้ง7 วันนะ แต่ถ้าเป็นแบบ EMS นี่ 1,700 บาทราคาต่างกันลิบลับเลยนะครับนะแล้วก็ของล่าสุดที่ผมบอกว่ามีไต้หวันสั่งเพิ่มเมื่อวาน EP ล่าสุดที่ผ่านมานะครับมีส่งไปอีก2ท่านเลยนะครับนะคนละเจ้านะอีก2กล่องนะ ค่าบริการก็ประมาณ300 บาทนะครับนะพอๆกันทั้งหมดเลยทั้งเกาหลีใต้นะครับไต้หวันนะครับแล้วก็ออสเตรเลียนะครับส่งแบบธรรมดานะถึงพอๆกันเลยนะครับนะหลังจากที่ผมเช็คไปแล้วนะครับนะ FC ที่รับชมจากต่างประเทศสบายใจได้นะครับเรื่องค่าขนส่งนะไม่แพงอย่างที่คิดนะแล้วก็ส่งถึงจริงแล้วก็ส่งถึงเร็วนะครับไม่ช้านะครับนะEP นี้นะครับก็เมื่อวานก็ว่างเว้นไป1 EP นะครับนะของมันหมดนะครับนะมีพ่อค้ามาตัดไปกันอีกเยอะเลยนะครับนะ ก็ จะเหลือเฉพาะชุดใหม่ๆที่ผมยังไม่ให้ตัดไปเหมือนเดิมนะครับเอามาลงนะแล้วก็บางอย่างก็เหลือแค่องค์เดียวเอามาลงโชว์ให้ FC นะครับ มาก่อนอื่นนะครับนะ ต้องขอกำลังใจนะครับจาก FC คนละ1ไลค์นะครับนะก่อนจะรับชมพระสวยๆนะครับนะ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับนะ มาเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับนะเหมือนเดิมนะครับ0618875258นะครับ0618875258นะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับนะ กรณี add ไลน์ไม่เข้านะครับนะใช้เบอร์โทร add ไลน์ไม่ติด add ไลน์ไม่เข้านี่แหละครับสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับนะเข้า 100% นะครับ มาเดี๋ยววันนี้นะครับนะมีอะไรเด็ดๆกันมาบ้างนะครับนะมีมาใหม่ๆหลากหลายรายการเลยนะครับนะ นี่นะครับ ได้มาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับด้านหลังจะเป็นข้าวสุกจีวรแล้วก็มีเส้นเกศานะครับนะ นี่แหละที่ FC ถามกันมาเยอะเลยนะครับนะเพิ่งได้มานะครับนะ ถัดมาก็จะเป็นนะครับนะ สาริกาลิ้นทองนะครับนะลงยาเขียวนะครับเหนียวซับเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะ นี่มาแรงล่าสุดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับนะ จะเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับนะเป็นชุดเดียวกับพระกล่องใหญ่นะครับนะที่ FC ปิดกันไปแล้วนะครับนะ นี่นะครับ ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับนะ ลงยาแดงหน้ากากทองนะครับนะถัดมานะครับนะ รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันรุ่นอะไรนะครับแต่เรียก สั้นๆกันว่ารุ่นหลังองคตนะครับนะใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับนะ ลงยาน้ำเงินหน้ากากทองนะครับนะนี่เลยนะครับมีมานิดเดียวนะครับนะชุดนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีดวงดีหน้ากากเงินนะ นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเอาแบบว่าชุดเอาสั่งมาไม่เยอะนะครับหลังๆนะครับนะ นี่นะครับเอามาให้ FC ได้รับชมกันนะแล้วก็แบ่งปันกันไปนะครับถูกใจก็นะฮะ มาเดี๋ยวในวันนี้นะครับนะมีอะไรเด็ดๆกันมาบ้างนะครับนะเดี๋ยวมาติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะ รายการแรกนะครับนะเป็นรุ่นนารายจักรหน้ากากทองนะครับนะ ที่เคยลง EP ที่ผ่านมา FC ปิดไปคู่เลยนะครับนะนี่เลยนะครับอันนี้ผมไม่เอาออกจากซีลแล้วเนาะนี่เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับนะ จะได้เปิดเห็นด้านหลังนะครับนะนี่ เพราะเราลงกันไปหลาย EP เลยนะครับนะแกะซีลนะครับนะนี่เลยนะครับ ที่แกะซีลเยอะๆไว้น่ะ พ่อค้ามาตัดไปหมดเลยผมให้แต่เฉพาะที่แกะซีลไปถือว่าเขามาเหมาไปนะครับนะนี่แต่อันนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ ถัดมานี่เลยขวามือก็จะเป็นหน้ากากเงินนะครับนะ นี่นะครับ ผิวนี้เลยนะครับหน้ากากเงินนะครับนะ ราคาเท่ากันนะครับ นี่เลยนะครับองค์ใหม่เลยก็มีนะครับนะองค์ใหม่ๆเลยก็มีนะครับที่ยังอยู่ในซีลนะครับนะ ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นนะครับนะ อันนี้เป็นลงยาเขียวรุ่นพญาพาลีนะครับนะวันนี้จัดสีเขียวมาหลายรุ่นเลยนะครับนะนี่เลยเขียวเหนียวซับนะครับ นี่เลขนี้เลยนะครับนะ นี่นะครับด้านหลังนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับสีเขียวนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ พญาพาลีนี่ลงยาแดงหน้ากากทองนี่หมดนะครับเกลี้ยงไม่มีเหลือเลยนะครับนะFC เรานี่ปิดไปหมดเลยนะครับไม่มีเหลือแล้วนะครับตอนนี้นะ อันนี้ 1,500 บาทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นนะครับนะ อันนี้เป็นรุ่นนะครับไหว้ครูปี664นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนี้64หรือ65จำไม่ได้แล้วเนี่ย64นะครับนะ อันนี้ผมไม่แกะนะเนี่ยพระอยู่ในซีลแบบนี้เลยนะครับนะหยิบมาให้ดูเลยนะครับนะหน้ากากทองนะครับนะเขาจะมีพญานาคซ้ายขวาเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ นี่เดิมๆเลยนะครับนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับนะรุ่น เหนือดวงลงยาแดงนะครับนะ นี่เลยนะครับ อันนี้มีพร้อมกล่องนะครับนะแล้วก็มีตอกหมายเลขนะครับนะ นี่นะครับ ลงยาแดงนะครับ มีตอกหมายเลขนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็จะมีต่อโค้ดนะครับนะโค้ดเนี่ยบนเลยนะครับนะ ลงยาแดงนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ สีน้ำเงินก็มีนะครับนะแล้วก็ล่าสุดผมได้ สีเหลืองหน้ากากทองมาเดี๋ยวเอามาลง EP ถัดไปแล้วกันนะครับนะบางทีช่วงที่ผมอัดคลิปเนี่ยก่อนจะเอา อัดคลิปลงเนี่ย FC ก็มาปิดกันไปหมดก่อนหน้านั้นนะครับนะอย่างเช่น EP ก่อนหน้านู้นนะครับนะที่แล้วมานะครับรุ่นสมปรารถนา FC ปิดกันไปเกลี้ยงเลยอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดนะครับนะที่เอามาลงวันนี้นะฮะนะ ถัดมานะครับนะจะเป็นรุ่นนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นรุ่นสาลิกาลิ้นทองนะครับนะนี่ ผิวแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่เน้นผิวองค์ม่วงๆนะครับนะ องค์ที่ผมลงไป EP ก่อนนู้นเป็นคนละองค์กันนะครับนะอันนั้นมี FC ปิดไปแล้วนะอันนี้องค์ใหม่นะครับนะเห็นไหมผิวก็จะออกทองแดงนะครับมีเหลือบๆอมม่วงๆชมพูชมพูนะครับนะเลขนี้เลยนะครับนะ เนี่ยหลังๆเนี่ยหลังจากที่ทำความเข้าใจกันง่ายๆนะครับนะ FC สมมุติทักมาเนี่ยปั๊บเนี่ยนะบอกได้เลย นี่772นะครับนะผมเอานี่นะครับ สาลิกาลิ้นทองหมายเลข772จบเลยถ้ายังอยู่นี่ปิดไปเลยเหรียญนี้ไปเลยนะครับนะบางท่านไม่จบคือบางอย่างผมอยากแนะนำแบบนี้คือส่งรูปไปปั๊บเนี่ยถ้าสมมติรับรบกวนช่วยระบุว่ารับให้หน่อยนะครับรับครับรับครับเลยเนี่ยแต่ถ้าเกิดไม่รับก็ไม่ต้องทักอะไรมาเลยครับปล่อยผ่านไปเลยนะครับนะมันจะง่ายนะครับต่อ FC ด้วยแล้วก็จะง่ายที่แอดมินเขาจะได้ทำงานตัดสินใจได้เร็วนะครับนะเขาจะได้หยิบจองมาให้เลยนะครับนะประมาณนี้นะครับ 1,000 บาทนะผิวลุงลุงวิ่งวิ่งแบบนี้เลยเนี่ยเอาองค์นี้ไปเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะครับนะ ลืมปิดเสียงนะครับนะ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวนี่ก่อนละกันนะครับนะ เป็นรุ่นเหนือดงนะครับนะผิวลุ้งเหมือนกันนะครับแต่ลุ้งอมเขียวนะครับนะอมเขียวเหลือบม่วงๆนะครับนะเห็นไหม เนี่ยถ้าเทียบแบบนี้จะได้เห็นความแตกต่างนะครับนะนี่นะครับเขาจะเป็นลุ้งเหมือนกันแต่คนละแนวนะครับนะ เนี่ยมาข้ามมาก่อนเลยก็ได้นะครับเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับนะอันนี้เป็น ผิวลุ้งนะครับ เป็นโค้ดบนนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ 1,000 บาทนะครับนะ ถัดมานะครับนะจะเป็นรุ่นพญาพาลีนะครับนะช่วงนี้รุ่นพญาพาลีมาแรงมากๆเลยลงยาแดงนี่ FC ปิดกันไปหมดเลยนะครับนะ ที่เป็นหน้ากากนะครับนะนี่เลยอันนี้เป็นลงไม่ใช่ลงยานะครับเป็นหน้ากากเงินนะครับนะ นี่นะครับ978เป็นเลขแข็งครับนะนี่เลยนะครับ เลขบนทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับนะ เป็นล็อกเก็ตมี2แบบนะครับผมได้มาใหม่ล่าสุดนะครับนะนี่ตัวหนังสือคมชัดนะครับนะ นี่นะครับ ด้านหลัง เขาเรียกอะไรเนี่ยที่เขาเรียก หินอ่อนหินอ่อนอะไรข้างหลังทั้งอย่างนะครับแบบเนี้ยผมก็เรียกไม่ถูกนะครับนะเขาจะมีจานมือด้วยนะครับนะ 1,000 บาทนะครับนะ อันนี้ 1,000 บาทนะครับแต่ที่ได้มาเนี่ยชุดก่อนนี้ผมแบ่งปันที่ 1,500 บาทนะครับนะนี่ด้านหลังเขาจะมี นี่นะครับ จีวรมีข้าวสุกนะครับแล้วก็มีเหมือนได้สินนะแล้วก็มีเส้นเกษานะครับนะ บางองค์ที่ได้มาเส้นเกษาเพียบเลยบางองค์ก็มีน้อยนะครับนะนี่นะครับ ขออนุญาตรีวิวไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับนะนี่เลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่มีเส้นเกษานะครับ อันนี้ 1,500 บาทนะครับแบบเลี่ยมนะครับเวลาโทรมาแจ้งมาได้เลยนะครับนะล็อกเก็ตแบบไหนนะครับนะแบบเลี่ยม 1,500 บาทนะฮะ นี่มีมวลสารด้านหลังนะครับแบบธรรมดา 1,000 บาทนะครับนะ ถัดมานะครับนะจะเป็นนะครับ รุ่นสมปรารถนานะครับนะนี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มาแรงมากๆนะครับนะ นี่หมายเลข134นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ล่าสุดเมื่อกี้นะครับนะก่อนที่จะอัดคลิป FC ก็โอนมาปิดอีก2เหรียญนะครับ ทั้ง2เนื้อเลยนะครับนะหน้ากากทองกับลงยา3สีนะครับนะ FC ผมเขาขอจองไว้ นะครับนะน่าจะ 2-3 วันแล้วผมก็เก็บไว้ให้นะครับคือเราดูที่เครดิตนะครับนะ คือบางท่านผมบอกตรงเลยนะครับนะเคยจองกับผมไว้เป็นเดือนนะครับพอถึงเวลาเป๊ะท่านโอนมาคือไม่ต้องตามเลยทั้งสิ้นเลยนะครับนะไม่ต้องถามเพราะผมไม่เคยถามอยู่แล้วนะFC บางท่านรักษาเครดิตดีมากๆเลยนะครับนะคือจองไว้วัน2วันโอนก็คือโอนเลยครับคือเขามาปั๊บเขาไม่ถามเลยคือเขาโอนผมก็เก็บไว้ให้จริงๆนะครับนะก็ต่างคนก็ต่างวัดใจนะครับคือหมายเลขนั้นเลยผมเก็บไว้ให้เลยนะครับนะไม่มีเอามาลงให้นะครับนะ คือปกติถ้าเป็นคนที่ยังไม่โอนเขาจะต้องขายก่อนใช่ไหมบางทีของก็หมดนะครับนะแต่ผมเลือกที่จะเก็บให้ FC ผมนะครับนะแล้วก็ท่านจะได้เบอร์ที่ท่านจองไว้นั่นแหละนะครับเป๊ะนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ 1,500 บาทนะครับนะ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะ จะเป็นรุ่น อันนี้เป็นรุ่นกฐิน65นะครับนะลงยาแดงนะครับนะเหลืออยู่1องค์สุดท้ายแล้วนะครับนะองค์นี้นะ นี่นะครับ ได้มา3องค์นะครับ FC ปิดกันไปแล้ว2เหลือ1องค์สุดท้ายเลขนี้เลยนะถามคือเลขนี้เลขเดียวเลย107นะครับนะ นี่นะครับ 1,500 บาทนะครับนะ นี่ ใช่ไหมกฐิน65นะครับนะถูกต้องครับผม กฐิน65นะครับ 1,500 บาทนะครับนะ ถัดมานะครับนะ พระปิดตาปิดทอง นะครับปิดตาปลดหนี้ปิดทองทั้ง2องค์เลยนะครับนะ อันนี้รวมตลับ 1,300 บาทนะครับนะอันนี้ออกจะเป็นเนื้อออกสีเทาๆนะองค์นี้ออกจะเป็นออกสีแดงๆนะครับนะประมาณนี้นะครับ พร้อมตลับ 1,300 บาทนะครับนะไม่เอาตลับก็ 1,000 บาทนะครับนะมีแค่นี้นะหมดแล้วและแจ้ง FC ไว้นะครับนะคือตลับตัวนี้ของผมหมดเกลี้ยงเลยนะครับไม่มีเหลือแล้วนะจะมีตลับเสมาพอมีอยู่นะครับแต่ตลับกลมไม่มีแล้วนะครับนะคือมันเหลืออยู่2อันอ่ะ FC แบ่งไปหมดเหลือแค่2อันผมก็เลยไม่ได้เอามาลงนะครับนะเอาเป็นว่ามันหมดแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวถ้ามีมาเมื่อไหร่จะแจ้ง FC ให้นะครับตลับกลมนะครับนะ ถัดมานะครับนะมาใหม่ล่าสุดนะครับนะนี่เลยนะครับ เป็นรุ่นนะครับนะสาลิกาลิ้นทองนะฮะนี่สาลิกาลิ้นทองนะครับเลขนี้เลยเลขสวยด้วย นี่นะครับ ลงยาสีเขียวเหนียวซับนะครับนะนี่เลยนะครับโหต่อโค้ดเห็นไหมเวลาผมเลือกโค้ดต้องเอาโค้ดเต็มๆแบบนี้นะครับนะหลักการพิจารณาของผมนะเห็นไหม ทั้ง3นะครับนะนี่หมายเลขเป๊ะนะครับนะ เลขหามเลขเบิ้ลเลขตองเลข100อะไรเนี่ยผมเจอผมเอามาหมดนะครับนะ หลายๆท่านจะทราบ FC ประจำเขาจะสั่งเลยคือไม่ต้องคุยกันเยอะนะครับรุ่นนี้ขอเลขสวยนะครับผมก็คัดไปให้เลย เนี่ยเหมือนวัดใจกันไปนะครับ FC ประจำนะ1,500 บาทนะครับนะ ถัดมาเลยนี่ยอดนิยมเลยเมื่อกี้ FC มาปิดไปคู่นะครับที่ผมเก็บไว้ให้นะผมจัดตามเบอร์นั้นไปให้เลยนะครับนะนี่แม้กระทั่งของขาดของหมดนะครับนะผมก็ต้องเก็บไว้ให้ FC ของผมนะเพราะท่านรักษาเครดิตได้ดีมากนะครับบางท่านนะนี่เลยนี่น่ารักมากๆครับ FC ประจำนะ ซ้ายมือเป็นลงยาแดงนะครับนะ 1,500 บาทขวามือลงยาหน้ากากทองนะฮะ 1,800 บาทนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะฮะ เป็นรุ่นที่สวยที่สุดนะฮะณชั่วโมงนี้นะครับนะส่วนตัวผมนะครับ เป็นรุ่นที่ผมชอบที่สุดละนี่โค้ดเต็มๆนะครับนะ นี่นะครับเลขนี้เลขสวยด้วยนะครับนะ เวลาใส่ตลับนี่เด่นมากเลยนะครับชุดนี้นะ1,500 บาทนะครับ อันนี้เป็นลงยานะครับนะ เลข210นะครับนะกลับหัวกันเป็น012นะครับนี่หน้ากากทองนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็จะมีนวะนะครับนะเป็นเนื้อนวะนะครับหน้ากากทองนะครับลงยานะครับมีมาแต่เดี๋ยวเอาลงให้พรุ่งนี้ดีกว่านะครับนะบางรายการก็กำลังทยอยส่งมาให้นะครับได้บ้างอย่างละ1รายการ2รายการนะครับคือรายการละ1เหรียญ2เหรียญนะครับนะช่วงนี้ก็ต้องเอามาหมดนะครับนะนี่เลยนะครับ 1,800 บาทนะครับแคปรูปมาได้เลยนะครับนะนี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะวันนี้เอาสีเขียวมาให้ชมกันหลายองค์เลยนะครับนะเป็นรุ่นดวงดีนะครับนะลงยาเขียวนะครับ นี่เลยนะครับแรงไม่หยุดนะครับชุดนี้นะนี่ต่อโค้ดต้องเต็มใบแบบนี้นะครับนะบางองค์บอกตรงๆนะครับโค้ดขี้เหร่ขี้เหร่ก็มีนะครับนะแต่ผมพยายามจะเอาองค์ที่สวยสุดมาลงให้ FC ได้รับชมกันนะเห็นไหมนี่ คือท่านที่ได้รับคล้ายๆว่าของจะหมดอะนะฮะ ต้องโดนของไม่สวยแน่นอนผมจะบอกตรงๆนะครับอันนี้ของหมดนะมีแค่นี้นะครับถ้ารับได้ก็แบ่งปันไปนะครับนะ แต่ถ้าเกิดมาใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้ของสวยนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับนะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์หน่อยนะครับนะเผื่อมี FC ท่านใดจะปิด3องค์ลวดนะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับนะนี่นะครับนะ นี่เลยนะครับ มาต่อที่รายการถัดไปนะครับนะ จะเป็นรุ่นพญาพาลีอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นลงยานะครับนะ เป็นลงยาแดงนะครับนะ ลงยาแดงหน้ากากทองหมดนะครับไม่มีแล้วนี่ณตอนนี้นะครับนะ นี่นะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับนะ นี่นะครับ จะมีเป็นเนื้อนวะนะครับนะ หน้ากากทองนะครับนะไม่แน่ใจว่า ได้มากี่เหรียญนะครับนะเดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้ EP พรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอามาลงให้นะครับถ้ามีมานะครับนะ อันนี้ 1,500 บาทนะครับ แคปรูปมาได้เลยนะครับ ถัดมานะครับนะอันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะ เป็นชุดเดียวกับพระกล่องนะครับนะพระกล่อง3องค์ที่ FC ปิดกันไปวันนั้นผมเอามาลงแค่1กล่องแต่ FC ปิดกันไป3กล่องผมเคลียร์ยอดให้ทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวก็จะมีมาล่าสุดนะครับนะเดี๋ยวเอามาลงให้นะครับนะน่าจะเป็นพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าทันไหมนะ คือองค์เดียวเนี่ย 1,800 บาทนะครับนะคุ้มแน่นอนกับพระกล่องนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ FC สายพระกล่องนะอันนี้องค์แยกองค์เดียวก่อนนะครับ เป็นลงยาแดงหน้ากากทองนะครับสวยๆเลยยิ่งมียิ่งรวยๆนะครับนะนี่ชื่อนี่มีความหมายมากๆนะครับนะ นี่นะครับ นี่ธรรมอุทยานปี66นะครับยิ่งมียิ่งรวยๆนะครับนะ อันนี้เลข2หลักนะครับนะนี่ไม่ต้องบอกกันเยอะไม่ต้องคุยกันเยอะนะครับถ้าปิดก่อนก็ได้องค์นี้ไปนะครับนะ นี่เลยนะครับรู้สึกว่าจะมีมาแค่2เหรียญนะครับชุดนี้นะ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะ อันนี้ เรียกกันง่ายๆนะครับคือกล่องเขาเขียนว่ารุ่นอายุวัฒนมงคลอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนะ รุ่นฉลองอายุ วัฒนมงคล77ปีนะครับนะแต่เรียกกันง่ายๆดีกว่าเขาเรียกกันรุ่นหลังองคตนะครับนะ นี่เลยนะครับหลังองคตลงยาหน้ากากนะครับนะ นี่เป็นลงยาสีน้ำเงินใหม่ล่าสุดนะฮะนะใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งได้มานะครับนะ นี่นะครับ 1,800 บาทนะครับนะ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะจะเป็นรุ่นดวงดีนะครับนะ ดวงดี เนื้อนวะลงยาแดง นะฮะ ลงยาแดงหน้ากากเงินนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ คือบางรุ่นเนี่ยผมไม่แน่ใจไอ้เรื่องเนื้อนะครับผมบอก FC ตรงที่ถามกันเข้ามานะครับนะ บางรุ่นน่ะ คล้ายๆเนื้อแบบเนี้ยสีดำๆแบบเนี้ยเป็นนวะก็มีนะครับทองแดงรมดำก็มีแต่เวลาเราเรียกบางทีพระเรามีหลายรุ่นนะครับเลข633นะ มีหลายรุ่นนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับนะ FC นะ เนี่ยแบบเนี้ยเราก็เรียกกันนวะนะครับนะบางรุ่นเป็นทองแดงรมดำบางรุ่นเป็นนวะผิวลุ้งก็มีเยอะนะครับคือเราเรียกกันไม่ถูกเลยหลังๆเนี่ยอย่างเนื้อดำเนี่ยมีประมาณโอ้โห 3-4 เนื้อเลยบางทีก็เรียกเนื้อมหาชนวนบางทีก็เรียกนวะ บางทีก็จะเรียกเนื้อเหล็กน้ำพีไปอีกนะครับนะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับบางอย่างรุ่นที่ผมบอกได้ผมก็จะบอกนะครับนะนี่เลยนะครับเพราะบางรุ่นมันมีมาจำนวนน้อยผมยังไม่ได้ศึกษานะครับนะประมาณนี้นะครับนะ นี่นะครับ 1,800 บาทนะครับนะถ้าเป็นลงยาหน้ากาก 1,800 บาทนะครับ ถัดมานะครับนะ จะเป็นรุ่นนะครับนะ เป็นรุ่นพันพันล้านนะครับลงยาแดงนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่ถ้าลงยาแดงเฉยๆก็ 1,500 บาทนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนะ1,500 บาทนะครับ ถ้าเป็นลงยาแดงหน้ากากทองนะครับของน่าจะมีมาพรุ่งนี้นะครับนะคือเอามาลงประมาณ หลายวันมาแล้วจะหมดเลยนะครับที่ผมบอกนะแล้วก็ต้องสั่งมาเพิ่มนะครับต้องใช้เวลาหลายวันหน่อยนะครับไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้น่าจะมีนะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะถ้าเป็นลงยาแดงหน้ากากทองนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับนะ เหมือนเดิมนะครับนะ นี่เลยนะครับนะ สมเด็จนะครับสำเร็จศิลาแรงนะครับเนื้อออกสีส้มๆนะครับนะ มีมาอีกประมาณสัก 6-7 องค์นะครับนะมีเนื้อออกแดงๆด้วยนะครับนะนี่แล้วก็จะมีสีดำด้วยนะครับมาใหม่ล่าสุดนะ เดี๋ยวทยอยลงให้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับองค์ละ800 บาทคู่ละ 1,500 คู่ละ 1,500 บาทนะครับเหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็จะเป็นนะครับ นี่เลยนะครับรุ่นดวงเศรษฐีนะครับนะ เนื้อขาวนะครับเนื้อแดงนะครับนะ800 บาทคู่ละ 1,500 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับขออนุญาตข้ามมานี่ก่อนเลยเป็นพระปิดตานะครับนะพระปิดตานะครับนะ ปลดหนี้นะครับองค์ละ800 บาทเช่นกันนะครับนะคู่ละ 1,500 บาทนะครับนะพระเนื้อผงสามารถสลับกันได้นะครับนะ จะรับพระปิดตากับสมเด็จก็ได้นะครับนะนี่เลยนะครับ นี่ 1,500 บาทนะครับนะหรือจะเป็นคู่นี้ก็ได้นะครับนะ 1,500 บาทนะครับ ถัดมานะครับนะจะเป็นเหรียญนะครับนะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับรุ่นมหามนต์หมื่นศิลานะครับนะ เนื้อนวะนะครับนะกับทองแดงนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่นะครับ คมชัดมากๆนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็มีสุภาพสตรีนะครับหันมาเล่นพระกันเยอะนะครับแต่จะเป็นมือใหม่ซะเป็นส่วนมากนะครับนะ คือเขาทักมาดึกๆในหลายท่านเลยนะครับนะ เวลาคุยเนี่ยโอ้โหก็ผมจะให้รายละเอียดเยอะนะครับบางครั้งผมก็ให้รายละเอียดได้นะแต่บางครั้งมันเกินไปผมก็จะไม่คุยนะครับนะหลายท่านเลยนะครับนะที่ทักมาดึกๆนะ แกจะถามข้อมูลเยอะแยะไปหมดนะครับนะ นี่ นี่นะครับ ถ้าสนใจจริงๆเอาง่ายๆนะครับนะสนใจรุ่นไหนพิมพ์เข้ามาแล้วก็บอกว่ารับได้เลยนะครับนะมันจะได้ทำงานง่ายๆนะครับนะ บางทีถามมาไล่ไป 4-5 องค์ก็ยังไม่จบนะครับนะแล้วก็ยังไม่รู้จะเอาองค์ไหนด้วย บางครั้งมันดึกๆบางครั้งเขาก็ตอบไม่ไหวนะครับยังไงอย่ามาโทษแอดมินเขาเลยนะครับนะบางทีFC ประจำเนี่ยเขาจะถามมาปุ๊บองค์นั้นน่ะอย่างผมยกตัวอย่างเอาองค์นี้นะครับนะนี่ เอาบาทน้ำมนต์ทองแดงองค์นี้1,000 บาทจบนะฮะแต่บางครั้งท่านที่ไม่ค่อยรู้มือใหม่ๆนะอาจได้ด้วยความไม่รู้แต่แค่นี้คิดเล่นถามทีละองค์แล้วหนึ่งองค์กว่าจะถามนะครับบางทีเป็น10ข้อความทีละขยักขยักนะครับนะมันใช้เวลานานมากกว่าจะตอบ1องค์เสร็จพอ1องค์เสร็จเขาก็ยังไม่ปิดนะครับเขาถามองค์ถัดไปอีกคือเป็นอย่างเงี้ยเป็น10 10ประมาณบางครั้ง20 30ตอบกันไปตอบกันมาแล้วก็ไม่เคยจบสักองค์นะ คือแล้วก็เราคือแอดมินเขาก็ไม่อยากตอบนะครับไงอย่าโกรธแอดมินเขานะครับนะเพราะเราต้องดูเราด้วยนะครับถ้าเราถามแบบนี้มันไม่จบนะครับนะพยายามจะหลีกเลี่ยงนะครับนะนี่ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ได้รับความสะดวกนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ1,000 บาทเท่ากันนะครับนะ ถัดมาเลยนะครับนะอันนี้เอาพระในซิลมาให้เลยนะครับนะเป็นรุ่นเมตตานะครับนะเนื้อฝาบาทนะฮะกับเนื้อทองแดงนะครับนะนี่อยู่ในซีลเดิมๆแบบนี้นะครับยังไม่ได้แกะนะครับองค์ละ 1,000 บาทนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับถัดมานะครับนะจะเป็นรุ่น นี่เลยนะครับเป็นรุ่น พระพุทธเจ้า10ชาติหน้ากากเงินนะครับนะ นี่เลยนะครับ หน้ากากเงินนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นรุ่นหน้ากากทองนะครับนะ นี่เลยนะครับ แคปรูปมาได้เลยนะครับนะ 1,500 บาทเท่ากันนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับนะ จะเป็นโชคเหนือเมฆนะครับลงยาแดงนะครับนะ มีมาเพิ่มประมาณ3เหรียญนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับนะ ลงยาแดงนะครับนะ นี่เลยนะครับ ยังไง EP นี้นะครับผมนะขาดตกบกพร่องประการใดนะครับนะนะโมพระเครื่องขอกราบอภัย FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะ ยังไงช่วงนี้ก็ทำงานหนักหน่อยนะครับนะพอดีพระก็โดนตัดไปเยอะผมก็ปล่อยให้ตัดไปเยอะๆเลยนะครับนะแล้วก็วิ่งไปหาบางครั้งไม่ได้ของค่อนข้างจะเครียดนะครับนะเมื่อวานก็เลยไม่ได้ลงนะครับนะก็เอารวมมาทีเดียวมาลงให้วันนี้นะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีมาเพิ่มเติมนะครับนะเดี๋ยวยังไง EP พรุ่งนี้น่าจะมีมาหลากหลายรายการนะครับยังไงฝาก FC ติดตามด้วยนะครับนะยังไงกราบขอบพระคุณนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับนะที่ช่วยกันกดไลค์นะครับนะและกดติดตามนะครับยังไงกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับ